แต่ว่าตั้งแต่ รู้จักก็ มีริสกีข้าวสารอาหารแห้งมีปัจจัยมีความช่วยเหลือความห่วงใยในด้านของ มุสลิมด้วยกัน
Terima kasih banyak-banyak boleh rumah pada puak YATEEM TV ni tolong buat rumah.
ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทน คนที่ให้ คนที่ช่วยเหลือหนู
จะขอดุอาให้ อัลลอฮ์ทรงคุ้มครอง
ได้ริสกีจะอัลลอฮ์ประทานพรลงมาให้พวกคุณได้มีความสุข
ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนพวกท่าน ที่มีจิตเมตตากับหญิงม่ายแล้วก็เด็กกำพร้า
Terima kasih banyak-banyak. Ke email dan YATEEM TV ke. Terima kasih.
ขออัลลอฮ์ตอบแทนมือบนทุกๆคนนะคะ
ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนการงานของท่านนะคะ
ญะซากัลลอฮ์คอยรอน
กัลลอฮุคอยรอนค่ะ
ขอบคุณรายการยาเต็มทีวี
ญะซากุมุลลอฮุคอยรอนทุกท่านที่สนับสนุน
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดที่เราไปเยี่ยมเยียนเนี่ย ถ้าไม่ได้ผู้มีจิตศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีผู้มีน้ำใจที่ทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจะไม่ได้รับการ ดูแลถึงขนาดนี้